สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับวันเสาร์นะครับ วันที่ 12 กรกฎาคม พศ 2568 นะครับ วันเสาร์วันหยุด สุดสัปดาห์นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ตลาดในหมู่บ้านนะครับ ตลาดป่าบงอำเภอสารภีเชียงใหม่นะครับ เดินทางเลยนะครับ เดินทางในรถคู่ใจนะครับ Honda นะครับ ไปเลยนะครับ วันนี้ตลาดจะมีอะไรบ้างนะครับ ดูขวา ดูซ้ายไม่มีรถไปเลยนะครับ ระวังรถนะครับ ออกบ้าน เดินทางเลยนะครับ วังมัจฉา เทพาราม วันนี้อากาศดีนะครับ ท้องฟ้าโปร่งใสวันนี้ ไม่น่าจะมีฝนละวันนี้เย็นนี้ พยากรณ์อากาศว่าพายุจะเข้า 11 ถึง 13 นะครับ วันนี้ 12 ละ ที่นี่มีไข่ขาย อันนี้ไข่ขายอันนี้มีไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่เค็ม ของพ่อกำนันสมนึกนะครับ อันนี้ ป้าพิษร้านป้าพิษลุงอิด เราจะไปดูนะเมนูจะมีอะไรนะครับวันนี้นะครับ ที่ตลาดนะครับรถป่าบงหลวง ถ้าจะมาตลาดก็มาจอดตรงนี้นะครับ ข้างวัดนี่นะครับ ข้างวัด เป็นสถานที่จอดรถของตลาดนะครับ ที่ของวัด เจ้าวาดใจดีนะให้จอดนะครับ จอดฟรีนะครับ จอดฟรี ถึงแล้วนะครับ ชื่อว่าตลาดร้อยปี ป่าบงหลวง ตลาดร้อยปีป่าบง ไปหาที่จอดรถก่อน หาที่จอดรถก่อน ตอนนี้ก็มาถึงตลาดป่าบงแล้วนะครับไปดูข้างในมีอะไรครับ อ๋อทางโน้นมีกล้วยดิบๆนะครับ มีอะไรไปดูนะครับขนมจีบซาลาเปา นี่อาหารทะเลนะครับอาหารทะเล นี่น้ำหวาน กับข้าวนะครับกับข้าวสุกกับข้าวสุก ดอกไม้ก็มีนะครับไปไหว้พระ
ไลฟ์สดนะไลฟ์สดเช็ค
ขนมดอกไม้
ไลฟ์สดไลฟ์สด
77มีก่อน77อ่ะ
77เดี๋ยวพอเนาะ77
77เลขรถ
76
77
นี่รอนี่รอนี่เดี๋ยวชุดเดียว
โอเค2ใบ
อ้าว 2 ใบชุด2 ใบได้2ใบ
จัดไปเลย
12 ล้าน นะจับพอดี
เดี๋ยวงวดหน้าจะออก 77 เอง
มันปะเจ้ามันหรอปะเจ้ามันถ้ามันมีเจ้ามันปะมันนึงได้
77นะครับ โอ้โหเลขเด็ดเลยงวดนี้นะครับ
เด็ดเลขเด็ด
บอกใบ้ให้นะครับถ้าใครตามก็ได้แน่นอนนะครับ77 ครับ
ครับขอบคุณครับโชคดีครับ
577
มองไปเลยมองไปเลย
เดี๋ยวไปดูทางนี้นะครับ
โอ้ เอาอย่างหาหมดเอาอย่าง
เดี๋ยวมีไก่มีไก่ มีหลามบอล อันนี้ ลูกชิ้น
อันนี้กำลังใส่
ลูกชิ้นหนึ่ง หอมแดงเขียวเสวย กาด นั่นมีอย่างผักกาดดองเนาะผักกาดดองอ่ะผักกาดดองเอาหนึ่งถุงหนึ่งถุง
เอากี่ถุง
ผักกาดดองหนึ่งถุง
หนึ่งถุงเดี๋ยวได้เตรียมเอาถุง
ถุงเท่าใดถุงเท่าใด
ที่แปดนะจ๊ะ
10 บาทนะยาย
แปด เดี๋ยวก่อนเอาให้ป้าดาบนี่เอาให้ป้าดาบก็
อ๋อจะแถมก็ดับเนี่ย
แถม จะแถมให้ป้านี่ ป้าดาบ ป้าปวดร้อยฟูร้อย
ของชอบแต่
นี่แถมให้นี่
โอเค
ตะกี้ก็แถมให้ก็ทานแล้วเห็ดก็ซื้อถุง ตักเสียเปิ้น
ผักกาดส้มดองนะครับ
ลอง
ของกินพื้นเมือง
ถ้าเอาอย่างแหม
ประกาศเจ้า
มี
อย่างเดียว
3 มา 5
กับข้าวกำเอาอย่างแหม
เอามีมันนะมีมัน
มีอันเนาะ มีถุง
เอามีไปฝากแม่บ้านเนาะ
นั่นข้าวกำหนึ่ง
เอามี
อันนี้แถมเพื่อนเนอะ
แถมอีกแม่ค้าใจดี แม่ค้าใจดีแถมแฮมโอ้แม่ค้าใจดีวันนี้โชคดี
แถม ครับ แถม
กล้วยสุกก็มีหอย ขนมปังก็มีผัก นอกมีหน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่ ของหวานหน่อไม้ไล่ หลายอย่างไข่ก็มีเนอะ นอกนี่แน่ แน่ หน่อไม้ไล่อาละวาดละ ข้าวโพดข้าวโพด
เดี๋ยวจะมาออก
หน่อไม้ไล่
อ๋อสตามแล้วเขาเอาสามที่เขาขายเขาที่เป็นหัวขายเขา ที่เป็นหัวขาย
มังคุดผลไม้ กระเทียม หัวใหญ่ ลิ้นควายก็มีโอ้ลิ้นควาย มีผัก นี่แคบหมู อันนี้หมูก็มี นี่แคบหมูดูทั่วๆก่อน ตลาดกว้างนะครับดูโอ้มีเยอะแยะ ปลาทูก็มี ก็มี ผักก็ตักเขาเนี่ย โอ้ผักกันนักเนี่ยนี่อาหารพี่น้องไตใหญ่ก็มีไปดูนะครับดูทั่วๆเดี๋ยวเดินดูทั่วๆสักรอบครับเนาะ เดี๋ยวผมจะกลับมาซื้อนะครับ กลับมาซื้อเมนูเย็นนี้ ดูสักรอบ นี่ก็อาหารทะเลนะครับกุ้งปลาหมึก โอ้โห เดี๋ยวผมจะกลับมาซื้อนะครับเมนูเย็นนี้ พาท่านผู้ชมไปดูเที่ยวก่อน ปลาก็มีโอ้โหปลาจะนึ่งปลาทอดมาเอาเลยนะครับปลานึ่งปลาทอด ทุเรียนก็มีทุเรียนตะไดเนี่ยทุเรียนเนี่ย
มีหลายราคาเจ้า
ราคาทุเรียนมีอะไร ของกิน อันนี้เกล็ดหิมะ เดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวถ่ายให้ผู้ชมดูอันนี้ก่อน นี่ไก่เมืองเนี่ยอันนี้ปลาอ่ะ โอ้โหนี่ปลาไหลปลาเยี่ยนปลาไหลนะครับ คนไทยฮ้องว่าปลาไหลคนเมืองฮ้องปลาเยี่ยน โอ้นี่คางหมูเนาะปลาหมูย่าง ย่างไก่พื้นเมืองนี่ทองกวาวนางเอกของตลาดป่าบง ส้มตำอร่อยที่สุดคือทองกวาวเจ้านี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อย่าลืมแวะมาป่าบงต้องมาอุดหนุนเจ้านี้นะครับ วันนี้มีผักบุ้งผักแขวง นี่มีป่าเมือง โอ้เลงเห็นละเลงเห็นวัตถุดิบละ กบก็มีปลาก็มี อันนี้หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง อ๋อ เอาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะซื้อของก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันอีกนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ครับซื้อของมากมายเลยนะครับ วันนี้ครับดูนะครับโอ้เยอะแยะเลยนะครับ เมนูนะครับอ๋อเย็นนี้น่าจะเป็นเมนู จับฉ่ายนะครับ จับฉ่าย หมูสามชั้นนะครับ เย็นนี้ เดี๋ยวไปรอชมกันนะครับ ว่า วิธีการทำจับฉ่ายจะอร่อยขนาดไหนนะครับ มื้อเย็นนี้ครับกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ครับ กับน้ำจิ้มสามรสนะครับ วันนี้จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็ จับฉ่าย ตอนนี้จับฉ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากไปที่ไปตลาดป่าบงมานะครับ เข้าห้องครัวดูหน้าตาจับฉ่ายแล้วครับ น่ากินไหมครับ เดี๋ยววันใหม่ ผมจะมาทำสูตรวิธีทำจับฉ่ายให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ รับรองอร่อยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ข้าวสวยร้อนๆ พร้อมกับน้ำจิ้มสามรสนะครับ อร่อยจริงๆครับ จับฉ่ายหม้อนี้ครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาบอกสูตรให้นะครับ สวัสดีครับ